สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องรถยนต์คุณภาพดีราคาถูกกับเซลล์ใบบัวนะคะ ค่ะ วันนี้ใบบัวก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่อีกเช่นเดิมค่ะ ค่ะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะใบบัวจะพาไปชมในส่วนของอ่ารถ Honda City นะคะ ปี หนึ่งเจ็ด คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยนะคะ ทะแดมค่ะ ใบบัวอยู่กับรถเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะ ค่ะ วันนี้เขามากับพร้อมกับโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ ดูเรียบหรูมากเลยใช่ไหมคะลูกค้าคะค่ะ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวใบบัวพาไปชมโฉมของเจ้า Honda คันนี้กันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะในกระจังหน้าของเขานะคะอ่าเป็นกระจังหน้าคาดเส้นโครเมียมแถบใหญ่แบบนี้นะคะ ตรงอ่าตรงกลางนะคะจะเป็นโลโก้ตัว H นะคะ เป็นโครเมียมสีเงาแบบนี้เลยค่ะ ตรงส่วนของอ่าช่องระบายลมนะคะ จะเป็นในส่วนของลายรังผึ้งนะคะ คันนี้จะมีกันชนหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะ เขาเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ แต่ไฟวิ่งกลางวันเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี Timing Light นะคะ ค่ะ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในชุดโครมของเขานะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของอ่าล้อแม็กกันบ้างเลยค่ะ ล้อแม็กของเขานะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมฝาครอบมาให้นะคะ อันนี้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ อันนี้จะได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ ไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยางไฟโตนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของกระจกข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ประตูมืออ่าตรงมือจับอะค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ จะไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ค่ะด้านท้ายรถของเขานะคะ จะมีในส่วนของอ่าไฟท้ายเรามีเป็นในส่วนของสัญลักษณ์เป็นตัวหนังสือ City นะคะอ่าเป็นระบบเครื่องยนต์ i-VTEC นะคะอันนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะให้สองข้างเลย ต่อมาใบบัวพามาดูในห้องเก็บสัมภาระนะคะ อันนี้ ค่ะของเจ้า City นะคะ หนึ่งจุดห้า S เนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยช่องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะคะ ค่ะ ภายในนะคะจะมีในส่วนของยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะยางอะไหล่ยังไม่ได้มีการใช้งานนะคะ ยังไม่ได้การแตะลงพื้นแต่อย่างใดเลยซีลมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานนะคะ อันนี้ค่ะ น็อตก็ยังคงสภาพเดิมแล้วก็ยังมีในส่วนของแม่แรงให้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวใบบัวจะพาไปดูในส่วนของ อ่าด้านด้านในรถกันบ้างนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของด้านในรถนะคะ ค่ะ ด้านขวามือของคนขับเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่า ระบบนะคะ ปรับกระจกไทยทั้งสี่บานเลยนะคะ ปลดล็อกปรับล็อกได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของต่อมาจะเป็นในส่วนของปรับกระจกนะคะ อันนี้เป็นปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ค่ะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็น อ่าสามก้านแบบนี้หุ้มหนังนะคะ ค่ะในส่วนของเครื่องวิทยุนะคะ เครื่องเล่นเป็น เอ็ม พี สาม นะคะ ในส่วนนี้จะมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะจะเป็น อ่า ปรับแบบนี้นะคะ รถคันนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ ซี วี ที นะคะ เบาะเขาจะได้เป็นแบบผ้านะคะคันนี้ ภายในคุมโทนด้วยสีดำเลยนะคะ ค่ะ ส่วนของห้องโดยสารด้านหลังก็ยังคงความเป็นคุมโทนสีดำเช่นกันนะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดในส่วนของลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจหรือกำลังมองหาในส่วนของรถ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่า ติดต่อมาหาใบบัวได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ก็คือถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยเหมือนได้ รถป้ายแดงไปเลยนะคะ เพราะข้างในเขาเนี่ยยังคงความกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ อันนี้ ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะไปดูในส่วนของระบบเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะคะ ค่ะ ระบบเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของอ่าระบบ i v TECH นะคะ อันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ ในในระบบของเกียร์ ซี วี ที นะคะ ค่ะ ให้ดูกันเลยนะคะ นี้ยังมี จุดมาร์กจากโรงงานอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้มีการรื้อถอดหรือหรือเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะคะ น็อตเนี่ยยังอยู่คงที่คงเดิมเลยนะคะ ให้ดูได้เลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขาเนี่ยใหม่มากๆเลย เอี่ยมมากๆเลยค่ะ ไม่มีการเลอะเทอะของพวกคราบน้ำมันแต่อย่างใดเลยนะคะ อ่า มีเครื่องหมายมอกให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ค่ะ ถูกใจท่านใดหรือบ้างบ้างไหมเอ่ย หรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งาน ใช้รับใช้ทำงานหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกสบายเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ ราคาตั้งขายของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ ฟังไม่ผิดเลยนะคะ หากท่านใดสนใจสั่ง เข้ามาจับจองหรือว่าซื้อกับใบบัวเนี่ย วันนี้ของเขาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเลขไมล์นะคะเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ถ้าไงลูกค้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวใบบัวฝากเป็นเบอร์ติดต่อไว้โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ นะคะ เซลล์ใบบัวยินดีค่ะ ยินดีรับสายแล้วก็พูดคุยกับลูกค้าทุกท่านเลย หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากชมชมรถตัวจริงค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ มาหาใบบัวนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หาไม่เจอยังไงติดต่อเข้ามาหาใบบัวก่อนนะคะ เดี๋ยวใบบัวจะส่งไปในส่วนของ location ไปให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ของเรายังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลยตามเงื่อนไขนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ใช้เงินออกรถเพียง จองออกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ค่ะ ยังไงเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้ค่ะลูกค้าค่ะ ค่ะ ยังไงมาพูดคุยกันก่อนวันนี้นะคะ ใบบัวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับใบบัวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการมารีวิวในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ใบบัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ